สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลนะครับ แชร์ข้อมูลที่ผมได้ย้ายชื่อลูกของผมนะครับ ออกจากทะเบียนบ้านของผม ตอนนี้ทะเบียนของทะเบียนบ้านของผมอยู่ที่สมุทรสาครแต่ทีนี้ผมจะเอาชื่อลูกของผมนะครับ กลับไปต่างจังหวัดนะครับ เอาไปเข้าทะเบียนบ้านที่บ้านนอกนะครับ ที่ต่างจังหวัดของผม เพื่อที่จะให้ลูกผมเรียนที่นู่น แล้วก็สามารถถ่ายบัตรประจำประจำตัวประชาชนที่นู่นได้ด้วยเนาะ ทีนี้มันก็ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการเป็นยังไง ผมจะมาแชร์ข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ เผื่อที่จะได้เตรียมตัวว่าใครจะมาทำเคสคล้ายๆ ผมก็จะได้เตรียมตัวถูกเนาะ โอเค ถ้าเป็นเคสของ แม่มาทำเรื่องเองเนี่ยจะง่ายนะครับ เพราะว่าใช้แค่ทะเบียนบ้านตัวจริง ที่ลูกของเราอาศัยอยู่ที่มีชื่อลูกของเรา และก็ทะเบียนบ้านตัวจริง ของแม่ ก็ยื่นให้พนักงาน พนักงานเขาก็จะถามว่าจะย้ายลูกเราไปที่ปลายทางตรงไหนนะครับ บอกที่อยู่ของเขาปลายทางนะครับ เตรียมที่อยู่ปลายทางมาให้ลูกเราด้วยนะครับจำมาด้วย มีแค่นี้ก็จะ สามารถออกเอกสารอย่างนี้ได้นะครับ ใบแจ้งการย้ายที่อยู่เนี่ยจะเป็นเอกสารประมาณนี้นะครับ เราก็มีหน้าที่ส่งเอกสารตัวนี้ไปยังปลายทางที่ลูกเราย้ายไป จากนั้นก็เจ้าบ้านที่นู่นเขาจะทำเรื่องย้ายเข้าเองนะครับ แต่ต้องมีเอกสารอย่างนี้แนบเข้าไปด้วยนะครับ มันถึงจะทำได้โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปเอง ส่งแค่เอกสารไป โอเคไหมครับ อันนี้กรณีของแม่เนาะ แต่เคสของผมผมได้ แยกกันอยู่กับแม่ของเอนฟิลนะครับ ผมก็เลยต้องมีใบหย่ามาด้วย แนบใบหย่ามาด้วยนะครับ อันนี้คือใบหย่า โอเค ก็ประมาณนี้ผมก็มาทำแทนได้ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องมีใบหย่ามาด้วยนะ แล้วก็ในใบหย่าก็ต้องระบุชัดเจนนะครับ ว่าใครเป็นผู้ดูแลอุปการะลูกนะครับ ก่อนที่ลูกจะบรรลุนิติภาวะ ก็ในนั้นก็เป็นระบุชื่อของผมเอง โอเค ข้อมูลที่จะมาแชร์ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ายังสงสัยตรงไหนอยู่ก็ สอบถามได้นะครับ เออ เกือบลืมบอกไปนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ฟรีนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ มาทำที่เทศบาลนะครับสำหรับผม โอเค คลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ